เจ็ดวันแล้วผลลัพธ์ดีเกินคาดเหมือนได้ผิวใหม่เลย เจ็ดวันแล้วผลลัพธ์ดีเกินคาดเหมือนได้ผิวใหม่เลย Ultima two Extraordinaire Supreme Skin Reborn Made Possible in seven days.